無限に続く一瞬の時を味わうといい。
ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันฮะ ขอรบกวนเวลาคุณสักครู่ฮะสำหรับใครที่กำลังหาร้านเติมเกมราคาถูกอยู่ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สะดวกปลอดภัยเติมไวแน่นอน ผมขอแนะนำเลย ร้าน ACK Game Topup Center บริการรับเติมเกมมือถือ ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Honkai Star Rail Team Fight of Tactics ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าหากคุณสนใจสามารถทักได้ที่ Facebook Fanpage ACK Game Topup Center หรือ Line @ACK Top Up และอย่าลืมบอกกันด้วยนะครับว่ามาจากช่องลุงจั๋มฮะ เพราะว่าจะได้สนับสนุนผมไปในอีกทิศทางหนึ่ง ขอบคุณมากครับ เอาละฮะ ข่าวล่าสุดแบบตื่นเต้นกันทุกคนเลยนะฮะ จากข่าวลือที่ว่ากันมาว่าจูเลียสนั้นนะฮะจะเข้ามา ซึ่งตอนนี้ฮะ Garena ของเรานั้นนะฮะหรือเซิร์ฟ global ของเราได้ทำการประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ว่าจะมีตู้อัญเชิญ limited rate up ของจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสนั่นเอง จะเข้ามาในวันที่ 25 ธันวาคมนะฮะเวลาตี 4นั่นเอง และต้องบอกว่าตู้นี้นะฮะจะเป็นตู้ rate up ที่มีเฉพาะจูเลียสแล้วก็การ์ดเท่านั้นนะครับผมต้องบอกว่าพอตู้จูเลียสออกไปปุ๊บเนี่ยจะไม่ถูกเอาเข้าไปเพิ่มกับตู้อื่นๆนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นตู้ limited จริงๆสำหรับใครที่อยากจะหาจูเลียสนะฮะผมขอแนะนำไว้ก่อนเลยว่าจูเลียสนั้นนะฮะสามารถหาไว้ได้สักหนึ่งตัวก่อนนะครับผมแต่อยากให้เน้นย้ำในเรื่องของการ์ดของจูเลียสกันนั่นเองนะฮะซึ่งการ์ดจูเลียสนั้นเป็นการ์ดที่ meta ในปัจจุบันมากๆเพราะเป็นการ์ดเดียวฮะที่บวกพลังโจมตีทั้งหมดเยอะที่สุดเมื่อนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้างความสามารถของการ์ดและก็ตัวละครนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องของการใส่ของจูเลียสด้วย และสำหรับวันนี้ฮะแล้วเดี๋ยวผมจะไปจัดทีม PP ของจูเลียสให้ดูเป็นตัวอย่างกันด้วยแล้วกันนะฮะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะฮะถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยไปเดี๋ยวเราไปดูจูเลียสกันเลยดีกว่าครับว่าการ์ดของจูเลียสนั้นนะฮะมันทำอะไรได้ทำไมผมถึงมองว่าจูเลียสเนี่ยจำเป็นต้องมีการ์ดและเราเนี่ยทำไมจำเป็นต้องหาการ์ดจูเลียสมาเก็บไว้การ์ดจูเลียสฮะต้องบอกก่อนว่าจูเลียสเนี่ยเมื่อเราใส่การ์ดจูเลียสไปแล้วนะฮะจะได้ความสามารถเพิ่มครับนั่นก็คือ skill 2เนี่ยจะให้ผล debuff นะฮะสูญเสียความคล่องตัวให้กับศัตรูที่กำหนดฮะแบบสูญเสียไปเลยนะทุกคนนะไม่ว่าหลอดจะเต็มขนาดไหนก็ตามหลอดเหลืองจะเต็มขนาดไหนก็ตามนะฮะก็จะหายไปเลยนั่นเอง มีโอกาสอีก 60% ฮะที่จะให้ผล debuff ลดความคล่องตัว 10%กับศัตรูทั้งหมดยกเว้นเป้าที่กำหนดทำให้ความคล่องตัวนะฮะขึ้นช้าลงนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยครับที่ผมบอกว่า peak สุดๆเลยนั่นก็คือ skill ติดตัวนั่นเองฮะซึ่ง skill ติดตัวอย่างที่เรารู้กันนะว่าเราสามารถที่จะเอาไปใส่ตัวไหนก็ได้นะครับผมที่เป็น attacker นะฮะแล้วมาดูกันครับว่าถ้าเราไปใส่ตัวอื่นอ่ะเนี่ยมันจะบวก ATK เท่าไหร่ 5 ดาวนะทุกคนนะเห็นไหมฮะจากที่ทุกคนเห็นแล้วเนี่ยพออัพ 5 ดาวปุ๊บเนี่ยการ์ดจูเลียสเนี่ยจะบวกพลังโจมตีทั้งหมด 25% เลย ต้องบอกว่า เยอะกว่าลมหายใจแห่งความมืดอีกนะครับผมบอกเลยว่าสุดจริงๆสำหรับการ์ดจูเลียสนั่นเองแต่สำหรับใครนะที่เล่นจูเลียสแล้วเนี่ยไม่มีการ์ดจูเลียสเนี่ยผมขอแนะนำการ์ดใบนี้แล้วกันผมขอแนะนำการ์ดนี้เลยฮะสำหรับใครที่ไม่มีการ์ดจูเลียสนะฮะขอแนะนำการ์ดลมหายใจแห่งความมืดเลยฮะซึ่งการ์ดใบนี้สามารถที่จะเอามาใช้ได้อย่างที่ผมบอกฮะว่าทุกตัวที่เป็นตัว damage ผมจะบอกทุกครั้งว่าสามารถที่จะใส่การ์ดใบนี้ได้นะครับผมแล้วก็อีกการ์ดอีกใบหนึ่งฮะนั่นก็คือการ์ดของหนังสือโบราณลึกลับอันนี้ก็แนะนำให้จูเลียสใส่ได้เช่นกันครับผมแต่ว่าถ้าคุณเนี่ยอยากให้จูเลียสนะฮะมีอัตรา cri ที่เยอะกว่าเดิมนะฮะผมขอแนะนำการ์ดใบนี้เลยก็คือการ์ดของโซลิโดนั่นเองนะครับผมซึ่งการ์ดโซลิโดอย่างที่ผมบอกไปฮะว่ามันจะบวกอัตรา cri ที่ 15% เลยกันทีเดียวเชียวบอกเลยว่าเยอะจริงๆนะครับผมและก็ขออีกแนะนำอีกการ์ดใบหนึ่งแล้วกันการ์ดใบนี้อาจจะมองข้ามหลายๆคนนั่นคือการ์ดแอตตาชุดนักเรียนเนี่ยนะถ้าใส่ให้กับจูเลียสเนี่ยจะได้ในเรื่องของความเสียหาย critical เพิ่มขึ้นนั่นเองฮะถ้าเรามี 5 ดาวบอกเลยว่าเพิ่ม damage critical 24% เลยโคตรเยอะจริงๆนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับตัวของจูเลียสกันบ้างดีกว่าซึ่งจูเลียสนั้นนะฮะจากที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะเขาคือจักรพรรดิเวทมนต์นั่นเองแต่ผมขอแนะนำ skill เขาก่อนแล้วกันฮะ skill แรกฮะเมื่อเขาทำการปลด LR แล้วนะฮะจูเลียสเนี่ยจะให้ผลเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 3% นะฮะตามจำนวน speed ของเขาฮะทุกๆ 15 หน่วยและในทุก turn ให้ผลรวบรวมเวลาสูงสุด 5 ครั้งเลยทุกคน ซึ่งรวบรวมเวลานั้นเขาได้เขียนไว้แล้วฮะว่ารวบรวมเวลาคือเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ด้วย skill พิเศษ พูดง่ายๆคือทำให้ ulti แรงขึ้นนั่นเอง บอกเลยว่าจัดจ้านจริงๆฮะสำหรับจูเลียสส่วนอีกอย่างหนึ่งเลยฮะก็คือ passive นะครับผม passive เมื่อปลดดาว 2 ดาวขึ้นไปเนาะผมบอกงี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าจูเลียสเนี่ยเหมาะใช้ก็ต่อเมื่อ 2 ดาวขึ้นไปนะครับผมแต่ถ้า 5 ดาวมีผลต่างกันไหมมีผลต่างตรงที่ stat นั่นเองนะทุกคนนะแต่ถ้าถามว่า 2 ดาวใช้ได้ไหมใช้ได้นะทุกคนนะเพราะจูเลียสนั้นสามารถเริ่มต้นใช้ได้ตั้งแต่ 2 ดาวเลย เพราะว่าถ้าเราปลด 2 ดาวเนี่ยจูเลียสเนี่ยถ้าหากจูเลียสตายไปครั้งแรกจะให้ผลย้อนกลับชั่วคราวนั่นเอง 1 ครั้งต่อการต่อสู้นั่นเองนะครับผมย้อนกลับชั่วคราวเนี่ยคือฟื้นชีวิตกลับมาแล้วมี HP 45% นั่นเองทุกคน แต่ถ้าคุณทำ5ดาว การย้อนกลับมาเนี่ยหรือฟื้นพลังชีวิตของเขาเนี่ยจะกลับมาที่ 100% เลยถ้า 5 ดาวนะครับต่อไปเรามาทำความเข้าใจ skill แรกกันก่อนเลยดีกว่า skill แรกของจูเลียสนั้นนะครับผมคือ skill โจมตีธรรมดานั่นเอง เป็นโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยว และก็เป็นโจมตีที่ทำให้ผลแน่นอนคือทำให้ศัตรูเนี่ยนะฮะติดลดความคล่องตัว 5% กับศัตรูเลยนะครับผมแล้วก็เมื่อโจมตีคีเนี่ยนะฮะให้ผลเพิ่มความคล่องตัวกับพันธมิตรทั้งหมดด้วย บอกเลยว่าจูเลียสถ้ามีอัตราคริเยอะๆและมีคริเยอะๆยิ่งดีนะครับสำหรับจูเลียสเลยนะครับก็เลยเดี๋ยวจะแนะนำอุปกรณ์การใส่ให้กับจูเลียสด้วยละกัน ต่อไปฮะนั่นก็คือตัวของ skill ที่2ฮะ skill ที่2เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเลยว่าถ้าใส่การ์ดแล้วจะโหดมากๆเลย เดี๋ยวเรามาฟังก่อนแล้วกันว่าถ้าเราไม่ใส่การ์ดเนี่ยนะฮะจะได้อะไรบ้าง เมื่อจูเลียสเนี่ยฮะใช้ skill 2เนี่ยเป็น skill 2จะเป็นการโจมตีหมู่นั่นเองนะทุกคนนะการโจมตีหมู่ฮะมีโอกาส 50 เซนฮะที่จะให้ผล debuff หยุดเวลากับศัตรู2 turn นั่นเอง ซึ่งการหยุดเวลานั้นฮะจะเพิ่ม cooldown skill 2นะฮะ 1 turn และไม่สามารถลด cooldown ดังกล่าวได้เป็นยังไงฮะเป็นอะไรที่แบบโกงมากๆเลยสำหรับจูเลียสนั่นเองนะครับผมส่วน skill 2เนี่ยยังมีเอฟเฟกต์หนึ่งนะฮะก็คือตัวบอกว่าให้ผลนะฮะเมื่อเขาตีไปเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ผลเพิ่มความเร็ว 3 เป็นเวลา 1 turn ให้กับตัวจูเลียสเองต่อไปฮะ skill ulti เนี่ยจะได้ในเรื่องของทำให้ศัตรูเนี่ยฮะติด stun 1 ตัวนะครับผมก็คือเป็นตัวคือ ulti เขาเนี่ยเป็น ulti เป้าหมายเดียวอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมคือเขาเนี่ยจะทำให้ติด stun 1 ตัวนะฮะและเป็นเวลา 1 turn แล้วก็ยังสามารถที่ทำให้ศัตรูเนี่ยนะลดความคล่องตัวของตัวอีก 20% เลยนะครับผมและก็ให้ผล turn พิเศษเมื่อสังหารศัตรูได้พูดง่ายๆคือตีตายตีต่อนั่นเองฮะสำหรับจูเลียสเป็นยังไงฮะสำหรับจูเลียสเดี๋ยวเราไปดูตัวของ skill กันดีกว่าครับว่าจูเลียสเนี่ยควรอัพ skill อะไรก่อนจูเลียสเนี่ยฮะควรอัพ skill ulti ก่อนหรือ skill พิเศษก่อนนั่นเองนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยต้องให้เขาถึงเลเวล4ก่อน หรือว่าเอาเลเวล3ก่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็ค่อยมาอัพ skill 2ให้เป็นเลเวล3นั่นเอง และหลังจากนั้นฮะให้จูเลียสเนี่ยนะฮะอัพ skill ulti ให้เต็ม 5 ก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปอัพ skill 2ให้เต็ม 5 อีกทีหนึ่งเอาละฮะสำหรับพรสวรรค์ของจูเลียสนะผมขอแนะนำเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับผมด้านบนนะฮะหรือตัวของพรสวรรค์โจมตีนั่นเองนะฮะผมขอแนะนำให้เป็นเฉียบแหลมนะครับผมเพิ่มความเสียหายที่ทำได้นั่นเองบวก 5%นะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็คือตัวของความเสียหายอัตรา critical นั่นเองนะครับเพิ่มอีก 10%นั่นเองนะครับส่วนตรงกลางเนี้ยผมขอแนะนำสำหรับจูเลียสเลยนะฮะเป็นตัวของเพิ่ม crit dam นั่นเองต่อไปฮะก็คือพรสวรรค์ป้องกันนั่นเองนะฮะพรสวรรค์ป้องกันเนี่ยผมขอแนะนำอยู่ 2 อย่างแล้วกันเหมือนเดิมเลยก็คือตัวของเพิ่มพลังป้องกัน 20%นะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็คือความอดทนนั่นเองนะฮะให้ผลพลังป้องกันบวก 4%และต้านทานอัตรา critical 2%นะฮะเมื่อเริ่ม wave ซ้อนทับกันได้สูงสุด 5 ครั้งนั่นเองนะครับผมต่อไปฮะสนับสนุนผมขอเป็นการแนะนำแบบนี้แล้วกันสำหรับสนับสนุนนะฮะก็คือตัวของอันนี้เลยนะครับนั่นก็คือความละเอียดนั่นเองนะฮะได้เรื่องของแม่นยำและก็เจาะเกราะนั่นเองนะครับผมและก็อีกอันนึงนะฮะก็คือตัวของปิดกั้นนะฮะเป็นเวลา1 turn เมื่อต้านทานความเสียหายนั่นเองแล้วก็ต้องบอกไปด้วยว่า 2 ชิ้นนี้นะฮะตรงกลางควรจะเป็น defense แล้วก็อีกอันนึงนะฮะก็ควรจะเป็นเลือดเหมือนเดิมนะครับผมหรือถ้าเป็นไปได้ควรจะเป็น speed มากกว่านะครับผมถ้าเป็น speed ได้ก็เป็น speed เลยนะฮะแต่ถ้าไม่มี speed นะฮะให้เอาเป็นเลือดก็ได้นะผมหรือว่า crit resistance ก็ได้นะครับตามนี้เลยนะสำหรับจูเลียสเนาะเอาละครับผมสำหรับอุปกรณ์นะฮะสำหรับจูเลียสเลยเดี๋ยวขอแนะนำกันเลยแล้วกันสำหรับจูเลียสนะฮะตอนนี้ผมอาจจะไม่สามารถที่จะแนะนำเป็นการใส่ช่องได้นะฮะแต่ว่าจะบอกเป็นเซตไปก่อนแล้วกันนะครับผมเซตที่จูเลียสควรใส่นะผมก็คือเซตเจาะเกราะนั่นเองนะฮะเป็นเซตที่อีกเซตหนึ่งเลยที่เป็นเซตทำ damage ให้กับจูเลียสได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมส่วนอีกเซตหนึ่งฮะก็คือเซต crit damage นั่นเองนะครับผมเซต crit damage เนี่ยก็แนะนำให้เป็นเซตติดดาวเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อีกเซตหนึ่งฮะก็คือตัวเซตของอัตรา cri นั่นเองนะฮะเซตอัตรา cri นะฮะแนะนำว่าควรจะหาเป็นเซตติดดาวเช่นกันนะครับผมส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับเป็นเซตสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเซตของ speed นั่นเองเซต speed นี้นะก็แนะนำให้สำหรับจูเลียสเหมือนกันต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าแต่ละเซตที่ผมแนะนำมาเนี่ยนะฮะสามารถที่จะดัดแปลงได้อย่างเช่น คุณสามารถที่จะเล่นเป็นตัวของเจาะเกราะนะครับผมแล้วก็ใส่พวกของ crit dam แล้วก็ crit damage ได้เลยนะครับผมหรือจะเป็นเซต speed แล้วก็บวกด้วยกับเซตอัตรา cri แล้วก็เซต crit dam นั่นเองนะครับผมก็ต้องประมาณนี้นะฮะสำหรับเซตอื่นๆนะครับก็ยังไม่ขอที่จะแนะนำแล้วกัน สำหรับจูเลียสน่าจะเป็น 4 เซตนี้ฮะที่พูดกันไปนะครับผมสำหรับออฟรองนะฮะที่ควรจะมีสำหรับ 4 เซตนี้ที่จะใส่ออฟมีทั้งหมด 4 อันนะฮะที่ผมจะขอแนะนำนะครับผมนั่นก็คือออฟรองของ MATK เปอร์เซ็นต์ ATK เปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตรา cri นะครับผมแล้วก็ cri damage นั่นเองนะครับผมผมขอแนะนำว่าออฟรองทั้ง 4 อันนี้ที่ผมพูดไปนะฮะขอให้มีอย่างน้อยติด 2 อันใน 1 ชิ้นนะครับผมก็เหมือนเดิมเลย ซึ่งจูเลียสเองเนี่ยนะฮะ skill ของเขาเนี่ยจะโจมตีทั้งกายภาพและเวทมนต์นั่นเองตามนี้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูการจัดทีมกันดีกว่าครับสำหรับทีมจูเลียสนะฮะจูเลียสนะฮะทีมแรกนะฮะก็เล่นประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นจูเลียสแล้วก็เวนเจนนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของโนเอลชุดว่ายน้ำแล้วก็ชามี่นั่นเองแต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่อยากเล่นเซตนี้สามารถเล่นเซตนี้ได้อีกเซตหนึ่งครับผมนั่นคือเซต speed นั่นเองฮะอันนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งครับเป็นเซตที่ตุ้มตามแตกเลยนั่นเองนะครับผมส่วนอีกเซตหนึ่งนะฮะก็จะเป็นเซตที่เอาตัวของโนเอลมาช่วยในการ support ทีมแล้วกันเซตยื้อเกมนั่นเองนะครับผมส่วนถ้าใครอยากจะเล่นทีมฟ้าก็เล่นได้เหมือนกันฮะทีมฟ้าก็จะประมาณนี้เลยอันนี้คือเซตทีมฟ้านั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวของจูเลียสนะครับผมขออนุญาตแนะนำไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเอาละฮะสำหรับใครนะฮะที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับจูเลียสผมหวังว่าทุกคนคงจะได้ข้อมูลไปบางส่วนแล้วนะครับแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายจ้า